สวัสดีค่ะคุณคิริน ช่วงนี้เห็นข่าวเรื่องภัยไซเบอร์เยอะมากเลย ประเทศไทยเรามีกฎหมายจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะหรือยังคะ
สวัสดีครับ คุณรามิดา มีแล้วครับ นั่นคือ พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พุทธศักราช 2562 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 เป็นต้นมา กฎหมายนี้มุ่งเน้นการป้องกัน รับมือ และลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ ที่อาจกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ และความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ
ฟังดูสำคัญมากเลยค่ะ กฎหมายนี้มีโครงสร้างหรือแบ่งเนื้อหาเป็นหมวดหมู่ยังไงบ้างคะ
พรบฉบับนี้แบ่งเนื้อหาหลักๆ ออกเป็น 4 หมวดใหญ่ ๆ ครับ หมวด 1 คณะกรรมการ กรรมการกมช และกกม โดยหมวดแรกจะพูดถึงคณะกรรมการหลัก 2 ชุด โดยคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ กมช มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ทำหน้าที่เสนอนโยบายและแผนแม่บทด้านไซเบอร์ ต่อคณะรัฐมนตรี รวมถึงกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสำหรับหน่วยงานต่างๆ และคณะกรรมการกำกับดูแลด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ กกม มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เป็นประธาน มีหน้าที่ติดตามการดำเนินงาน ดูแลการรับมือกับภัยคุกคามระดับร้ายแรง และกำหนดประมวลแนวทางปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานขั้นต่ำ
แล้วหน่วยงานที่ปฏิบัติงานจริง ๆ คือใครคะ
หมวด 2 สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ สกมช หน่วยงานหลักที่รับผิดชอบงานธุรการและปฏิบัติการ คือสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือสกมช สกมช ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการประสานงาน เฝ้าระวัง วิเคราะห์ข้อมูล และให้ความช่วยเหลือหน่วยงานต่างๆ ในการรับมือกับภัยคุกคาม นอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการบริหารสำนักงาน กบส ที่ดูแลงานบริหารงานทั่วไปของสำนักงานด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วส่วนสำคัญที่เกี่ยวข้องกับประชาชนและองค์กรอื่นๆล่ะคะ
การรับมือ หมวด 3 การรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ นโยบาย โครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ การรับมือ หมวดนี้คือหัวใจสำคัญครับ แบ่งเป็นส่วนย่อยอีก 3 ส่วน ซึ่งนโยบายและแผนกำหนดให้ต้องมีนโยบายและแผนระดับหน้าที่ชัดเจนในการป้องกันภัยคุกคาม โครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ CII เป็นการกำหนดลักษณะของหน่วยงานที่มีภารกิจสำคัญต่อความมั่นคงของรัฐ เช่น ด้านการเงินการธนาคาร พลังงาน สาธารณสุข โทรคมนาคม ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้ต้องป้องกันและรับมือกับภัยไซเบอร์ ตามมาตรฐานที่กำหนด กับภัยคุกคามทางไซเบอร์กำหนดระดับของภัยคุกคามเป็น 3 ระดับ ได้แก่ ไม่ร้ายแรง ร้ายแรง และวิกฤต พร้อมมาตรการรับมือที่แตกต่างกัน โดยหน่วยงาน CII ต้องรายงานเหตุภัยคุกคามที่มีนัยสำคัญต่อสกมช ด้วยครับ
แล้วถ้าไม่ปฏิบัติตามจะมีบทลงโทษอะไรไหมคะ
มีครับ หมวด 4 บทกำหนดโทษ หมวดนี้จะระบุบทลงโทษสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามพรบ เช่น การไม่รายงานเหตุภัยคุกคามร้ายแรง โดยไม่มีเหตุอันสมควร อาจมีโทษปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือหากขัดขวางการทำงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ อาจมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพรวมของกฎหมายฉบับนี้มากขึ้น ขอบคุณมากค่ะคุณคิริน
ยินดีครับคุณรมิดา กฎหมายนี้เป็นกลไกสำคัญในการสร้างความมั่นคงปลอดภัยในโลกไซเบอร์ของประเทศเราครับ